สวัสดีแฟนแมนยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันเล็กน้อยนะ ก็เพราะว่าช่วงนี้นะครับไม่มีบอลพรีเมียร์ลีกเตะนั่นเองโดยหลักๆแล้วนะครับในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เราอาจจะได้เห็นทีมของเรานะครับเสริมทัพเพิ่มขึ้นอีก โดยตามรายงานนะครับเหมือนทางเอริกเทนฮากนะครับต้องการนักเตะเพิ่มอีกอย่างน้อย สาม คนใน สาม ตำแหน่ง โดยแบ่งเป็นนะครับกองหน้า หนึ่ง คนเผื่อในกรณีนะครับที่คริสเตียโนโรนัลโดคิดจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ และสองนะครับกองกลางอีก หนึ่ง คน เพื่อเข้าเป็นตัวเลือกนะครับในแดนกลางให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และตำแหน่งสุดท้ายนะครับเป็นตำแหน่งแบ็คขวาอีกหนึ่งคน เพื่อเอามานะครับเป็นคู่แข่งกับทางด้านของดาโลเพราะว่าเหมือนทางด้านของวานบิซาก้านะครับน่าจะไม่ได้ไปต่อกับทีมแล้ว และทางแมนยูไนเต็ดเองนะครับก็น่าจะพยายามขายวันบิซาก้าออกไปในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ด้วย โดยตอนนี้นะครับหลักๆที่เป็นข่าวเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้าของ Man U นะครับที่มีข่าวด้วย ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นทางด้านของแดเนียลกักโป อีแวนโทนี่และก็อองตวนกรีซมันนะและล่าสุดนะครับที่ตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดนะครับมีรายงานว่าอีริกเทนฮากนะครับให้ความสนใจกอนซาโลรามอสนะครับกองหน้าจากเบนฟิก้าโดยสถิติของเจ้าตัวนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบสอง นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้ทำได้ แปด ประตูนะครับกับอีก ห้า แอสซิสต์และก็เป็นกองหน้านะครับที่ถนัดเท้าขวาด้วย โดยบทบาทของเจ้าตัวนะครับก็คือตำแหน่งหน้าเป้า แต่ก็สามารถนะครับยืนหน้าต่ำได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญเลยนะครับคืออายุเพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น และเหมือนค่าตัวก็จะไม่แรงมากด้วยโดยนะครับตอนนี้สื่อนะครับตีราคาว่าราคานะครับจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็น่าสนใจนะครับว่าในตลาดหน้าหนาวนี้เราสามารถซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มได้อีกสักหนึ่งคนหรือไม่ในตำแหน่งกองหน้านะ ส่วนในด้านของกองกลางนะครับใครที่ยังรอลุ้นในดีลของแฟรงกี้เดยองอยู่ผมคิดว่ารายนี้นะครับน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะเจ้าตัวนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าตัวเขานั้นนะครับได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป และไม่เคยมีความสนใจที่ย้ายออกจากทีมไปร่วมทัพ Man U หรือเชลซีเลย ก็ในรายของกองกลางนะครับคงต้องหาคนมาแทนในตำแหน่งตรงนี้ โดยตามรายงานนะครับคนที่น่าสนใจผมมองว่าเป็นทางด้านของมิเลนโควิชซาวิชนะก็ถือว่าเป็นคนที่น่าสนใจพอตัวเลยในตำแหน่งกองกลาง หรืออีกคนนะครับเป็นทางด้านของยูริเตลมันนะจากเลสเตอร์ซิตี้เพราะว่าเจ้าตัวเองนะครับเหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าทาง Man U จะสามารถเสริมกองกลางเข้ามาในตลาดหน้าหนาวนี้ได้หรือไม่ส่วนในด้านของแบ็คขวานะครับก็ต้องได้รอติดตามกันต่อไปว่าจะสามารถดึงใครเข้ามาได้ไหมถ้าสมมติว่าปล่อยวันวิซาก้าได้จริง โดยเราต้องหาแบ็คขวาจริงๆเนี่ยสักหนึ่งคนเพราะว่าเพื่อเอามาเป็นตัวแทนดาโลเผื่อดาโลเจ็บแล้วก็เอาเป็นคู่แข่งของดาโลด้วยโดยหลักๆที่มีข่าวก็คงเป็นทางด้านของดุมฟี่นะที่ผมเห็นว่าทางเทนฮากเนี่ยอยากได้เพราะว่าเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกัน แล้วก็มาพูดถึงข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับปัญหาภายในทีมนะมีรายงานว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับไม่ปลื้มในตัวของดาบิดเดเกอานะครับผู้รักษาประตูของทีม เหมือนจะไม่พอใจกันนะครับในเรื่องการสื่อสารที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมองว่าเดเกอาเนี่ยไม่ค่อยสื่อสารกับตนเท่าที่ควร ในข่าวนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่งนะแต่สำหรับผมอะผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นข่าวปั่นที่ทางสื่อนะครับทำมาเพื่อโจมตีทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรภายในเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเคลียร์กันได้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรที่บานปลายภายในอนาคต ก็คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแวดวง Man U ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ